เพื่อนเพื่อนที่มีความรู้เกี่ยวกับ มะละกอนะครับ ก็ช่วยบอกผมหน่อยนะครับว่า มะละกอเป็นแบบนี้นะครับ คือ มันจะเป็นโพรงแบบนี้นะครับ โคนต้นนะครับ มันจะเป็นโพรงแบบนี้นะครับ จะทำให้มะละกอเราตายได้ไหมครับ นะครับ ใครที่มีความรู้ก็ช่วย คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ ว่ามีวิธีแก้แบบไหนบ้างนะครับ เพราะว่าต้นมะละกอต้นนี้ก็กำลัง ให้ผลผลิตนะครับ คือออกลูกนะครับ กำลังเก็บได้สองสามชุดแล้วนะครับ ช่วยบอกหน่อยนะครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับที่ ปลูกมะละกอนะครับไว้นะครับ ผมขอถามหน่อยนะว่า มะละกอต้นนี้เป็นอะไรครับดูครับโคนนะครับ มันจะเป็นรู แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ มันจะเป็นรู ข้างในเป็นโพรงเลยนะครับ จะทำให้ต้นมะละกอเรากระตายไหมครับ นะครับขอถามคนที่มีความรู้หน่อยนะครับ ว่า ต้นมะละกอเป็นแบบนี้นะครับ จะทำให้มะละกอเราจะตายไหมครับ เพราะว่าต้นนี้ก็กำลังจะออกลูกออกนะครับนี่ครับเต็มเลยนะครับ ถ้าหากมันตายไปผมก็เสียดายนะครับเพราะว่ามะละกอกำลังออกลูกนะครับ ใครที่มีความรู้ก็ช่วยบอกหน่อยนะครับ ครับวิธีการแก้ไขหรือว่าวิธีการป้องกันนะครับ ไม่ให้มะละกอเราตายนะครับ จะมีแบบไหนบ้างก็ ขอให้ บอกหน่อยนะครับ ซึ่งผมเองก็ เพิ่งหัดปลูกนะครับ ก็ ผมเองก็เป็น เพิ่งหัดปลูกนะครับ ก็ขอความรู้จากเพื่อนๆที่ เก่งๆนะครับ บอกหน่อยนะครับว่าทำไมเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่าถ้ามันตายก็ เสียดายนะครับ เพราะว่า มะละกอต้นนี้ก็กำลังจะออกลูกนะครับ เต็มเลยนะครับ นะครับ นี่เต็มเลยครับ โอเคครับ ใครมีความรู้ก็ ช่วยบอกหน่อยนะครับ